ฮัลโหลเด้งเสาร์นี้ว่างไหม
เสาร์นี้อ่ะทำไมอ่ะ
ไปเที่ยวกันอยากไปเที่ยว
เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหน
เขาพับผ้าระหว่างทางไปพัทลุงตรังอ่ะเขาว่ารีวิวดี
โอเคเจอกัน ถ่ายแล้วเหรอ ตอนนี้เรากำลังไปแบบว่า เขาพับผ้าใช่ไหม เออเขาพับผ้าแบบ ไม่รู้อยู่ตรังหรือพัทลุงอ่ะทริปนี้แบบเกิดขึ้นเร็วมาก ก็นี่ครับคุณนัท คนจัดทริป คือใน plan ไม่มีอะไรแต่ว่าเราแบบว่า จองไว้โรงแรมเป็นพับผ้า รีสอร์ทหรือเปล่าหรือเขาพับผ้ารีสอร์ทอะไรสักอย่าง
เขาพับผ้ารีสอร์ท
ใช่มันจะเป็นแบบว่า
ปะ
glamping อะไรเงี้ย
อืม
glamping มันมันจะแบบว่าเป็นโดมอ่ะเราก็บอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ ใช้เวลาสองวันหนึ่งคืนเนาะ
ใช่เป็นทริปเล็กๆสำหรับครั้งนี้
ใช่ ก็เป็นแบบว่าจัดทริปเร็วมาก ก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับหลังจากเรากินไก่กระทะเสร็จเนาะตรงนี้จริงๆเสียดายมากตรงนี้เรากินตอนแรกใช่ป่ะเราฝนมันตกดูเปียก ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นวิวป่าวิวต้นไม้อะไรเงี้ย สวยอยู่ นะ อันนี้ก็เลยมากินแบบขนมกับโซจูนิดๆหน่อยๆนะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงเมื่อกี้เราย้ายไปกินแบบริมถนนนะเป็นร้านเป็นร้านอาหารของโรงแรมอ่ะ
ใช่เป็นร้านอาหารของที่พักก็คือตอนแรกภาพที่คิดไว้เราก็จะแบบนั่งกินตรงเนี้ยเนาะแล้วก็
อืม
หันไปดูบรรยากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแบบชิลๆร้อนๆกับไก่กระทะสรุปยังไงคะ
อืม อืม ฝนตกโอ้โหฝนตกหนักเลย แล้วคือแบบ ฝนตกไม่เท่าไหร่ใช่ไหม คือแบบว่าพระอาทิตย์ตกก็อีกด้านหนึ่งอะไม่ใช่ด้านที่เรา
เออ
<laughs> ไม่ใช่ด้านที่เราแบบว่าหันไปอะ เออ fail คูณสองก็เลยแบบ
สรุปก็คือต้องย้ายไปย้ายมาเพื่อจะไปกินฝั่งโน้น
อืม ตอนนี้หน้ามืดจัด โอเค
มืดไหม
ได้อยู่ได้อยู่
มันไหม
<laughs> เรียวจัด มา ก็เลยแบบ เออ มานั่งกินย้อมใจแบบอืม
ก็ถือว่าเออได้มานั่งชิลๆแบบอะไรอย่างงี้สักนิดนึง
อืม ก็โอเคมารับบรรยากาศ มาฟังเสียงจิ้งหรีด
แต่ดูสภาพดิ
ร้อง
เปียก
เปียกจัดอะดู แบบนั่งเปียกๆเลยอะอันนี้ตอนเนี้ย อุ่น
กินเฉาก๊วยเฉาก๊วยอร่อยมาก
เออ มีเฉาก๊วยด้วย
เฉาก๊วยนมสด
กับนม
นมแดง
อืม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากะว่าจะถ่ายทะเลหมอกให้ดูนะ คิดว่าวันนี้ฝนตกใช่ปะพรุ่งนี้ต้องมีทะเลหมอกแน่นอน
พรุ่งนี้น่าจะมีเอ่ออากาศเย็น
ใช
พรุ่งนี้เช้าน่าจะมีแหละ
่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพรุ่งนี้เช้าเราจะถ่ายให้ดูเนาะ
ฝนมันคงไม่ตกแต่เช้าหรอก
อืม โอเคครับ
ค่ะนี่ก็คืออาหารเช้าของเรานะคะในวันที่สองนะก็
นี่นะครับ
เป็นพวกหมี่ผัดเนาะหมี่ผัดแล้วก็ไข่ดาวไส้กรอกตาม breakfast เลย
อืม อ่า ใช
แล้วก็มีวาฟเฟิลวาฟเฟิลนี่ก็ราดด้วยน้ำผึ้งแล้วก็กินกับแยมนะคะแยมมาแล้วก็
่ มีขนมจีน
ของที่นี่เลยก็คือขนมจีน
เหมือนคนใต้บางจังหวัดนะ แต่ที่แน่ๆ
ใช่เป็นบางจังหวัด
ตรังอ่ะ รู้สึกว่าจะกินขนมจีนเป็นเป็นอาหารเช้านะครับ
ใช่ก็คือเราก็เลยจับมาสองก้อนนะคะมากินในตอนเช้า
อืม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกิน
ที่นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่ที่สามารถตักหยิบเองได้ตลอดเลยอืม
ใช่แต่ก็รายอาหารก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
ใช่ๆไม่ได้มีเยอะมาก
ใช่ ตามจำนวนคนที่พักเนาะ อืมอืมโอเคครับงั้นกินก่อนเนาะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะเนื่องจากเป็นวันที่สองแล้วเป็นทริปสั้นๆเล็กๆนะคะกับการมาเที่ยวที่เขาพับผ้ารีสอร์ทมันก็ยังไม่ยังไม่สุดตรังแล้วมันก็ยังไม่มันกึ่งกึ่งกลางๆ
อืม ใช่ มัน รอยต่อของพัทลุงกับตรังอะครับ
อ่า ใช่แต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นเขตตรังแล้วเนาะตรงนั้น
ใช่ใช่
ก็ถือว่าโอเคค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราคิดไว้คือเราอยากนั่งปิ้งไก่ปิ้งหมูหน้าเต็นท์ของเราแบบอากาศเย็นๆค่ำๆอะไรเงี้ย feel แบบนั้นแต่สุดท้ายยังไงคะ
ฝนตกนะครับฝนตก
อืม
ตกหนักมากตอนนั้นก็เลยแบบ
ใช่
ย้ายกันไปนั่งในร้านนะครับ
มันก็เลยรู้สึก fail fail นิดหน่อยแต่โดยรวมก็คือถือว่าโอเคมันก็คือ ล้ธรรมชาติแล้วมันก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ใช่ วันนี้ก็เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ เพื่อแยกย้ายกันไปทำงานต่อ รอทริปต่อไป นะจ๊ะ